แต่ว่าเมื่อกี้ไปฉีดมาสองเข็มมาไม่มีเสียงเลย ไม่กล้าร้อง ไม่ไหวเนอะ น่าจะไม่ไหวลองดูเสียงเลย เมื่อกี้ลองประสานดูก็มันเพี้ยนไปเพี้ยนมาไม่ไหว เดี๋ยว เอาที่นี่แทนเลย
สวัสดีครับ อ่า ให้พี่เล็กพักสักช่วงหนึ่งนะครับเพราะว่า เพลงนี้ก็เป็นเหมือนคล้ายๆกันเหมือนกันนะครับผมจะมาร้องเพลงให้ฟังแล้วก็แฝงโฆษณาและปรัชญาไปด้วย อันแรกที่ผมจะโฆษณากลัวลืม เรื่องครับใครอยากได้กีตาร์ครบรอบ สี่สิบ ปีของคาราบาวฝั่งนี้เลย สี่พันเก้าร้อย บาท ต้องมีเก็บไว้เสียงดีมากเลยผมบอกให้โดยเฉพาะรุ่นใหม่ นะครับทีนี้เพลงที่ผมจะมาร้องเนี่ยคือเพลงนางงาม นางงามอะไรเอ่ย นางงามตู้กระจก เมียก็ร้องว่ายังไง สิบร้อยพันยัง ไม่ใช่ ผมเปลี่ยนใหม่แล้ว สิบร้อยพันยังนักดนตรีเออ นะครับ เดี๋ยวต้องร้องตามผมนะ แล้วก็จะมาพูด ปรัชญาให้ฟังข้อหนึ่งเหรียญมีกี่ด้านครับ สองผิดไม่ใช่สามด้าน เพราะว่าถ้าเหรียญไม่มีด้านข้างจะมีด้านหน้าด้านหลังได้ไหมไม่ได้ก็เป็นสุญญากาศอย่างโทรศัพท์ที่ท่านกำลังถ่ายรูปณเดชน์อยู่เนี่ยนะ ถ้าไม่มีด้านข้าง ก็ไม่มีด้านหน้าด้านหลังก็เป็นสุญญากาศอีก ใช่ไหม เอออย่างโดยเฉพาะเสื้อตัวนี้ก็เช่นกันเพิ่งออกใหม่นะผมเป็นนายแบบให้ ไม่ได้ไม่บังอ่ะ อันนี้ เป็นเขาเรียกเสื้อที่มีขายมาก่อนนี้ก็คือสหบาทานะครับอันนี้ มือบาทา อ่ามือสามมือควายแต่เพิ่นเป็นในแบบให้นี่คือด้านหน้าเห็นไหม อันนี้ด้านหลัง อันนี้ด้านข้างเห็นไหมเออใครไม่มีไม่ได้แล้วต้องมีทั้งสหบาทาแล้วก็ มือมือควายก็แล้วกันนะชอบเรียกว่ามือควายนะไปที่เต็นท์ดำเลยของพี่เล็กมีแล้วก็มีอีกหลายอย่างเยอะแยะมากใครอยากได้ของพี่แอดไปเต็นท์สีส้ม นะครับ ไปนี่เลยอย่าไปรอเราอย่าซื้อตัวเดียวไม่ได้นะ ใครมีญาติที่บ้านเนี่ยซื้อฝากให้หมดเลยซื้อฝากปู่ย่าตายายพ่อแม่ลุงป้าน้าอาลูกหลานเหลนหลน และ ใคร กิ๊ กิ๊ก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 อ่าย้ายเมียจากบ้านก็แล้วกัน นะครับทีนี้ผมจะมาถามอีกข้อหนึ่ง รู้ไหมว่าเพลงนางงามตู้กระจกนี่คีย์อะไร ซีถูกต้องแต่ไม่ใช่ซีธรรมดานะคีย์ ซี เจ ซี เจ มีอะไรขายครับ ไม่ได้พูดเลย มีเบียร์คาราบาวขาย แล้วก็มีเบียร์ตะวันแดงของพี่แอดขาย พี่แอดที่เป็นผู้ชายขายเบียร์ มีน้ำของพี่เล็กขายโชว์หน่อยพี่เล็กอ่ามีน้ำของพี่เล็กขายมีน้ำตะวันแดงของพี่เล็กขาย พี่เล็กจึงเป็นผู้ชายขายน้ำ อิจฉามากเลยผมก็มีขนมที่นี่ขายเอาไว้แกล้มเบียร์แกล้มน้ำพอกินเสร็จปุ๊บก็ ไปแปรงฟันอ่า ไปแปรงฟันนะครับด้วยยาสีฟันฟันดีของพี่โอ๊ต อ่านะครับ น่าจะครบแล้วนะ อ่า ทีนี้ผมจะมาร้องอ่ะอย่าลืมนะสิบร้อยพันยังนักดนตรี นางงามที่
พี่ขอขั้นนิดนึง
ครับ
พี่น้องครับเบียร์คาราบาวเบียร์ตะวันแดงเนี่ยนะครับมีอยู่ห้ารสชาติด้วยกัน ลาเกอร์ซึ่งเป็นเบียร์ที่มีอยู่ทั่วไปในประเทศไทย ทำจากข้าว ข้าวบาเล่ ดุงเก้น เป็นเบียร์ที่ทำจากข้าวบาเล่เหมือนกันแต่ว่าเป็น เบียร์ที่เอาไป คั่วให้ไหม้ซะก่อนเออเอาข้าวบาเล่ไปคั่วให้ไหม้ซะก่อนมันจะออกมาสีดำ ก็เป็นเบียร์ดำอะ แล้วก็ไวเซ่นไวเซ่นที่ทำจากข้าวสาลีนี่ เขาเรียก wheat beer white beer นะครับ แล้วก็ ไวแล้วก็โรเซ่โรเซ่ที่ทำจากผลไม้ผลราสเบอร์รี่นะครับ ผู้หญิงจะชอบเพราะมันหวานแล้วก็แอลกอฮอล์น้อยแค่สอง สองเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง และอันสุดท้ายที่แรงที่สุดคือ ไอ พี เอ ที่ผมชอบมากเลยนะครับเพราะมันแรงที่สุดแล้วนะครับเป็นเบียร์ที่นิยมในทั่วโลกเลยนะครับมีอยู่ห้า ชนิดนะครับไปเลือกเอานะครับซื้อได้ที่ ซี เจ ถูกดี นะครับ ก็แค่นั้น เราก็โดนปิดกั้นมาตลอดตั้งแต่ออกสินค้ามาเพราะคนอื่นเขาไม่อยากให้เราโตนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ อ่ะพี่ต่อเลยครับ
กีตาร์รีบนะครับเหลือแค่สี่ตัวเท่านั้น หมดแล้วหมดเลยนะอ่ะนางงามตู้กระจกกระจกสิบร้อยพันยังนักดนตรี สายลมแรง